ครับผมวันนี้ผม JC Gamer TV นะครับ เราก็จะมาประจานเด็ก นะฮะ คือ ไม่ไหวครับ เด็กแบบนี้ก็สังคมแบบนี้แย่แย่มาก คือผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะ ไอตัวที่ชื่อ NINE อะไอตัวนี้เลย ไอตัวเนี้ย มันแฮกรหัสเพื่อนผมเว้ยเนี่ยเพื่อนผมอยู่นี่อยู่เนี่ยก็เป็นยศอะไรนะ นายเป็นยศอะไรอะไหนนายลองพิมพ์
รีเจนรีเจน รีเจน
ดีเจนใช่ไหมตัวที่โกงอ่ะนายลองพิมพ์จุดดิพิมพ์จุดเฉยๆ อ๋อตอนนี้ไปอันต้าฟรีเนี่ยลืมไป ไอ้โดนโกงรีเจนอ่ะ ไอชื่อเนี่ย ถ้าแอดสินเห็นอ่ะฝากจัดการให้มันหน่อย คือจัดการคือเอารหัสคืนน้องเข้าไปนะครับเพราะว่าเขาคือหมายถึงว่าเขาไม่ใช่ เพื่อนคือเขาไม่ใช่แบบน้องแท้ๆผมหรอกคือไม่ใช่ผมมันโดนโกงไง แต่แม่งแบบ คือเข้าใจอะเด็กเคี้ยแบบเนี้ย คือเข้าใจนะแบบว่าผมก็เคยโดนโกงเอาต้าไง เนี่ยเขาก็คุยกันอยู่บอกว่านายชื่ออะไร เอารหัสไปทำไมอะไรเงี้ยก็ให้เขาคุยกันไปก่อนนะคือแบบถ้าแอดซินเห็นนะฝากเคลียร์มันหน่อยเด็กเคี้ยแบบเนี้ยไว้ไม่ได้หรอก ผมก็แบบเคยเข้าใจนะว่าแบบแม่งเคยโดนอะแต่แบบนี้แม่งก็รับไม่ไหวเว้ย ผมจะหาแม่งให้เจอเลย ไหนแม่งดูดิ อยู่ด้านไหน อยู่ด้านไหน SG Joy SG 2เหรอ ไหนอยู่ด้านไหนเอ้า โอเคเอาเข้า SG Joy ก่อนเดี๋ยวจะต้องหาให้เจอเลย อย่างนี้มันก็ไม่ไหวครับผม ต้องเคลียร์ให้ถึงที่เลย แม่งอยู่ไหนเนี่ยหา มันไม่ใช่นี่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ครับในนี้ไม่มีเลย แม่งไปไหนหมดวะ อย่างนี้แม่งก็ไม่ไหวอ่ะ นี่ก็คนที่โดนเกลียนก็อยู่นี่อยู่กับผม อ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ โดนยาพิษใช่ไหม นี่สรุปวันนี้กูมาดราม่าเรื่องไอดีหรือว่าดราม่ายาพิษไว้เหี้ย ช่างแม่งเหอะเฮ้ยแฮก what the fuck เป็นไงล่ะหลุดไปดิ ยอดไปเลย โอ้มีกะโอ้มึงทีมเหรอฮะ ทีมก็ตายสิครับ แต่การตัวทีมดิ
ช่วยด้วย
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไง โอ้ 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 fuck มัน try ผมหรือว่าอ่ะ นะครับไอ้ฝากจัดการไอ้นี่ด้วย ไอ้ตัวเนี้ย แม่งไงผมก็รับไม่ไหวอ่ะ นะครับถ้าแอดซินเห็นก็ฝากแก้รหัสให้น้องเขาด้วยน้องเอา ID Garena พิมพ์ไว้ในเกมหน่อย ให้แอดซินเขาเคลียร์ผม พิมพ์เลยพิมพ์เลย นะครับ ID เขาก็อันนี้นะครับผม แล้วก็ กรุณาแชร์ด้วยครับแชร์เยอะๆเลยให้เด็กเฮียนั้นมันรู้เลยว่ามึงแฮกรหัสกูเงี้ยกูจะเอาให้ถึงที่สุดแน่นอนครับ มึงทำเพื่อนผมได้มึงก็ต้องโดนได้เหมือนกันนะครับผมโอเคบายครับ